สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้แอปอยู่ในห้องส่งมอบของ Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับนานๆทีนะครับลูกค้าจะมีรถ Mazda 2 นะครับที่เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับมาจอดคู่กันในห้องส่งมอบนะครับวันนี้เลยถือโอกาสนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูรถ Mazda 2 รุ่น SP ตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นรุ่นท็อปที่สุดของ Mazda 2 แล้วแอปเลยอยากจะให้ทุกคนนะครับมาลองดูและเปรียบเทียบในเรื่องของสีกันนะครับซึ่งรถ Mazda 2 รุ่น SP นะครับราคาเขาอยู่ที่ 730,000 บาทเท่านั้นนะครับสีขาวเขาจะเพิ่มอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับสีเทา Machine Grey เพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทและสีแดงนะครับเพิ่มเงินอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาดูรถที่จอดอยู่ในโชว์รูมนะครับ ก็คือสีขาวที่อยู่ซ้ายมือของผมนะครับแล้วก็ สีแพลทินัมคอร์สนะครับที่อยู่ในขวามือของผมนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่สีขาวกันเลยนะครับซึ่งบอกว่าสีขาวเนี่ยสวยงามมากๆแล้วเป็นสีที่แบบดูง่ายสบายตานะครับแล้วก็เป็นสีที่แบบขายง่ายด้วยนะครับ สีของเขาก็เป็นสีพิเศษด้วยนะครับเพิ่มเงินอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับอย่างที่บอกนะครับสีขาวเนี่ยอารมณ์เขานะครับลูกค้าจะให้เป็นแบบว่าสปอร์ตดุดันเรียบง่ายนะครับนี่เลยเขามาพร้อมกับ ชุดแต่งที่เขามาจากโรงงานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น wrap กระจก wrap หลังคาสีดำที่เป็นแบบลายออก Kevlar นะครับแล้วก็หูกระจกนะครับซ้ายและขวาเขาก็จะเป็นสีดำมาให้แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างอย่างที่เรารู้กันนะครับว่ากระจังหน้าของรุ่น SP นะครับจะเป็นแบบรังผึ้งสีดำนี้แล้วนะครับตัว Signature Wing ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Mazda ที่มีอยู่ในทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นดำแบบ Gloss Black หรือ Piano Black นะครับผม ในเรื่องของโลโก้ก็นี่เลยฝัง ในเรื่องของระบบ MRCC มาให้อยู่แล้วนะครับเป็นระบบ Mazda Radar Cruise Control ให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับกล้อง 360 องศามาแบบจัดเต็มจริงๆเดี๋ยวแอปจะพาทุกท่านไปดูอีกหนึ่งสีนะครับซึ่งสีนี้ก็บอกเลยว่าเป็นสีที่ยอดฮิตมากนะครับก็คือสี ทองแพลทินัมคอร์สนะครับเป็นสีใหม่ของ Mazda ที่ออกมาในช่วง 2-3 ปีนะครับเป็นสีที่ยอดฮิตมากๆนะครับก็มาอยู่ในกับรุ่น SP ตัวท็อปสุดแล้วอย่างที่บอกครับ ไอที่ wrap หลังคาดำกระจกหูดำนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับรุ่นสีขาวที่เมื่อกี้รีวิวไปนะครับแพลทินัมคอร์สอารมณ์จะดูหรูๆหน่อยนะครับผสมผสานกับความดุดันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับที่เป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับอันนี้สีนี้นะครับ เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับลูกค้าจ่ายเพียงแค่ราคารถนะครับไม่มีราคาสีพิเศษนะครับแล้วแต่ใครจะชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ เรามาดูภายในนะครับ อันนี้แวะมาให้ดูนะครับ รีวิวเต็มๆรุ่น SP อ่ะแอปทำไว้เยอะมากๆนะครับ ลูกค้า รุ่นนี้ที่เอามารีวิวก็คือเป็นรุ่น 4 ประตูนะครับภายในเอามาแวะให้ดูนิดนึงนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบหนังกลับอย่างนี้นะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับกรอบแอร์ทั้งหมดนะครับ trim จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เบาะภายในเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ เดินบุสีแดงไว้นะครับ หนังจะเป็นหนังกลับผสมกับหนังแท้นะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ บอกเลยว่าสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างของ Mazda 2 SP นะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองด้านข้างของรุ่นสีขาวที่เป็น 4 ประตูนะครับ อย่างที่บอกนะครับ 4 ประตู 5 ประตูราคาเท่ากันนะลูกค้าสนใจเป็นรุ่นไหนนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่การใช้งาน อยากจุของเยอะๆ แนวลึกๆนะครับ ก็เน้นไปทาง 4 ประตู อยากจะออกแนวสปอร์ตนะครับ เอาไว้แต่งซิ่งๆนะครับ ก็ไป 5 ประตูนะครับเดี๋ยวผมจะหัน กล้องนะครับให้ดูด้านข้างของรุ่น4 Platinum Quartz นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ แสงเงาตกกระทบรถนะครับ บอกเลยว่ารถมีความกลมกลืนในเรื่องเส้นสายมากนะครับ Mazda จะเน้นเส้นสายที่น้อยนะครับ เขาจะเน้นความเรียบง่ายและงดงามนะครับ ลูกค้าก็จะออกมาได้เป็นอย่างนี้เหมือนขับศิลปะบนท้องถนนนะครับ เรามาดูมุมมองในส่วนของด้านหลังรุ่น 4 ประตูรุ่น SP นะครับ ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ 4 ประตูเขาจะมีนี่ครับตัวแบบสปอยเลอร์ ducktail เล็กๆ ที่ออกมาจากโรงงานนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยด้านหลังของ Mazda 2 รุ่น SP ก็จัดให้เต็มอยู่แล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของนี่เลยตัว ปลายท่อไอเสียเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับ ลูกค้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายของรุ่นสีขาวบ้างนะครับ สีขาวอย่างที่แจ้งไป จะเป็นแบบออกสว่างๆนะครับ ผมบอกเลยว่าสีขาวเป็นสีที่สวยมากนะครับ เป็นสีที่แบบยอดฮิตอยู่แล้วในรถทุกรุ่นนะครับ ตัดกับพวกที่เป็นอะไรสีดำๆเนี่ย มันจะมีความลงตัวมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือนะครับรีวิวนะครับ ของรถ Mazda 2 นะครับ รุ่น SP นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ เป็นรีวิววันนี้ก็คือว่าอยากให้ลูกค้าครับมาดูข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างรถ 2 สีนะครับ เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็สีแพลทินัมคอร์สนะครับ ยังไง สนใจนะครับ เข้ามาทดลองขับได้นะครับ ที่ Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับ Sale แอปดูแลให้เต็มที่เลยนะครับ สนใจรถยนต์ Mazda ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อ Sale App ได้นะครับ ที่ 0813727087 นะครับ add ไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ Website www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ